ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A58 ครับเขาเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 6,000 นิดๆนะครับ ใน rate ราคา 6,000 นิดๆก็เป็นอีกหนึ่ง rate ราคาที่ขายดีมากๆของทางแบรนด์ OPPO เลยนะครับ อย่างเช่นรุ่นก่อนหน้านี้ที่ขายดีแบบโอ้โหเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้า OPPO A57 นั่นเองครับ มาในครั้งนี้เจ้า OPPO A58 นะครับ ก็มาต่อยอดความสำเร็จครับผม ราคาค่าตัวของเขานะครับจะขายอยู่ที่ 6,299 บาทครับ มาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจมากๆเลย ได้แรมมา6กิก มีฟีเจอร์บวกแรมเพิ่มได้อีก6กิกนะครับ หน่วยความจำเนี่ยให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ 128กิกครับผม ชาร์จไว 33 วัตต์ SUPERVOOC เลยนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ลำโพงคู่ที่มาพร้อมกับโหมด Ultra Volume นะครับผม สามารถที่จะเร่งเสียงไปที่ 300%ได้เลยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ครับ 6.72 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus ครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นจอสู้แสงแดดได้ด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมือถือที่โอ้โห เต็มพิกัดแล้วก็ครบทุกความบันเทิงเลยนะครับสำหรับเจ้า OPPO A58 เครื่องนี้ครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองมีโอกาสได้สัมผัส มีโอกาสได้ใช้งานเข้ามาสักพักหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้า OPPO A58 ในราคาค่าตัว 6,299 บาทครับผมโอเค มาเรามาลุยกันเลยครับ ผมขอเริ่มในเรื่องการใช้งานก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับตัวแรมเนี่ย6กิกเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราสามารถที่จะบวกแรมเพิ่มได้อีก6กิกนะครับ ก็ให้มาที่ตั้งค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ครับผม มาตรงนี้ครับตรงแรมครับผม เราสามารถที่จะติ๊กปิดติ๊กเปิดได้เลยนะครับ ในส่วนตัวการขยายแรมเนาะ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบนะครับ ผมก็จะเลือกไว้ที่กลางๆแล้วกัน4กิกนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเปิดใช้งานแบบเต็มพิกัดเลยก็เลือกไว้ที่6กิกก็ได้นะครับหน่วยความจำของเขาเนี่ยให้มา 128 กิกก็แน่นอนครับ ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหไฟล์แต่ละไฟล์เนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะ อย่างเช่นคนที่เล่น ROV PUBG Free Fire 3 เกมนี้เนี่ยก็โอ้โหไฟล์แบบรวมกันแล้วเนี่ย 20 เกือบ 30อะครับผม เวลาเราโหลด patch เสริมอะไรต่างๆเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว PUBG Mobile เนี่ยทุกวันนี้ map มันสวย แล้วก็ map มันเยอะเนาะไฟล์ดังนั้นมันก็จึงใหญ่มากๆเลยนะครับ หน่วยความจำรอมให้มาที่ 128 กิกเนี่ยก็โอเคครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับในส่วนตัว CPU ของเขานะครับที่ได้มาเป็นของ MediaTek Helio G85 ครับถือได้ว่าเป็นตัวแรงครับใช้งานทั่วไปได้ลื่นไหล smooth ดีหายห่วงแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเรื่องตัวโซเชียลมีเดียหรือว่าการไถฟีด TikTok อะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้โอเคดีอยู่แล้วนะครับผมก็ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดดีอยู่แล้วเนาะ นี่ครับผม ก็ตอนนี้ตัวเพจของเราผมก็จะเอาคลิปแบบเป็นคลิปเดียวนะครับเอาไปลงยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปดูแล้วก็ไปติดตามด้วยนะครับตอนนี้ยอดวิวก็ไม่ค่อยเยอะเนาะดู51ครั้งเองนะครับเป็นคลิปสรุปสั้นๆครับผมใครที่สนใจก็ไปติดตามแล้วก็ไปกดดูได้เลยนะครับผม ก็เนี่ยครับนี่คือ feeling ในการเราเล่นแบบโซเชียลมีเดียนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีหายห่วงอยู่แล้วนะครับในส่วนการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสักหนึ่งเกมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับตัวเกม ROV แล้วกันเรามาดูว่า feeling ในการเข้าเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้เขาก็จะมีตัว Hyper Boost นะครับผมเป็นการเปิด Engine เกมเนาะก็จะเร่งในเรื่องตัวแรมเครือข่าย CPU เนี่ยให้มันเหมาะต่อการเล่นเกมนะครับการแสดงผลแน่นอนครับเต็มหน้าจอทุกสัดส่วนอยู่แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้นะครับผม ลำโพงเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงลำโพงให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเร่งแบบสุดนะเร่งสุดนี่คือแบบเนี่ยครับ 300% คือแบบ แบบดังแบบดังสะใจมากลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่แล้วแบบเร่งเสียงได้แบบ เนี่ยครับแบบคือมันดังสะใจมากครับเพื่อนๆเอาจริงๆลำโพงเขาเนี่ย เหมาะกับคนที่แบบจะซื้อแบบไปใช้งานในที่กลางแจ้งเนาะแล้วก็เปิดเพลงฟังเงี้ยไม่ได้ต่อลำโพงบลูทูธฟังผ่านตัวมือถืออันนี้คือดีครับคือเจ๋งมากหรือว่าเหมาะกับคนที่ชอบเสียงลำโพงดังๆดูแบบกระหึ่มกระหึ่มอย่างเงี้ยอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับลำโพงดังมากครับมาเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่าตัวกราฟิกของตัวเกม ROV หน่อยแล้วกันครับ MediaTek Helio G85 ครับ Series G ในเรื่องตัวกราฟิกการเล่นเกมอยู่แล้วเนาะภาพ HD เปิดสูงมากได้นะครับการแสดงผลปรับได้ที่สูงนะดันไปสูงมากยังไม่ได้ Particle เปิดสูงมากได้ครับ ตั้งค่าสนามรบก็เปิด 60 fps ได้ครับสำหรับ feeling ในการเล่นเกมนะครับตัวเกม ROV เล่นได้ลื่นไหล smooth ดีครับผมก็ภาพสวยกราฟิกสวย feeling ในการ touch ดีความร้อนควบคุมได้ดีครับแต่ว่ามีบางช่วงบางจังหวะที่เราร่วมหนักๆเนี่ยก็ตัว frame rate อาจจะมี drop ลงมาบ้างนะครับอันนี้ผมแนะนำแล้วกันเนาะถ้าอยากเล่นลื่นๆผมแนะนำให้ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม ROV ครับผมส่วนตัวเกม PUBG Mobile ก็ปรับกราฟิกได้สูงพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย feeling ในการเล่นโดยรวมแล้วถ้าเราจะเล่นแบบปรับสุดเลยนะผมว่ามันมีบางช่วงบางจังหวะที่มันดึกดักดึกดักนะครับผมแนะนำให้ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นตัวเกม PUBG Mobile นะครับผมตัวเกม Free Fire ก็เล่นได้ดีครับผมภาพสวยกราฟิกสวยอยู่แล้วเนาะในเรื่องการเล่นเกมของเขานะครับ ROV PUBG Free Fire เล่นได้สนุกแน่นอนครับแต่ว่าแนะนำให้ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้จอมาเป็น Full HD Plus ภาพสวยการแสดงผลสวยแน่นอนครับผมก็โดยรวมแล้วนะครับในส่วนตัว CPU เนี่ยผมว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยได้ดีหายห่วงอยู่แล้วนะครับรวมถึงการเล่นเกมที่แบบเนี่ยครับ ROV PUBG เนี่ยก็เล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนาะในส่วนการแสดงผลของเขานะครับได้ไซส์หน้าจอมาใหญ่ครับผม 6.72 นิ้วมาพร้อมกับความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับโอ้โหได้จอความละเอียดที่แบบสูงมากๆเลยนะครับความคมชัดเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้ว feeling ในการ touch จากที่ผมได้สัมผัสจากที่ได้ใช้งานมาก็ถือว่า touch ติดมือดีนะครับผม จอก็แสดงผลออกมาได้สวยเนียนตาดี และสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือตัวตำแหน่งตัวกล้องครับ เจาะรูแล้วอยู่ในตำแหน่งที่มันโอเคมากๆเลย แล้วทุกวันนี้ไซส์หน้าจอเมื่อก่อนถ้าไซส์ที่แบบเป็นมาตรฐานก็จะเป็นตัว 6.5 เนาะพอเราไปจับมือถือที่เป็นแบบไซส์หน้าจอ 6.5 ทุกวันนี้ผมดูเหมือนมันจะเล็กลงไปนิดนึงแล้วนะพอมาเป็น 6.7 นิ้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับถือใช้งานมือเดียวมันก็ยังพอได้ถือได้อยู่นะครับผมก็เป็นไซส์ที่แบบกำลังโอเคครับไม่ว่าจะเอามาไว้ดูคอนเทนต์หรือว่าการเล่นเกมเนาะสำหรับตัวไซส์หน้าจอของเขานะครับผมก็ตัวนี้นะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus ก็การแสดงผลอย่างที่ผมพูดไปครับแสดงผลออกมาได้เต็มที่หายห่วงอยู่แล้วและตัวนี้ตัวแสงหน้าจอของเขาเนี่ยสู้แสงแดดได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นจอ Sunlight Display นะครับผมปรับไว้ที่กลางหลอดแบบนี้นะจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวจอเนี่ยมันสู้แบบ มันสว่างใสเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับ อันนี้คือความพิเศษของตัวจอของเขานะครับ คือดีมากครับ คือดีมาก แล้วก็สำหรับการใช้งานต่อเนื่องนะครับ เขามาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมครับผม ชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จ 33 วัตต์ SuperVOOC ครับ ก็คือโอ้โหใน rate ราคานี้ให้มาสุดมากครับ แบตเตอรี่ก็แน่นอนใช้งานได้อึด เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนที่แบบใช้หมดเร็วก็อยากจะชาร์จเร็วๆก็โอ้โหตัวนี้ 33 วัตต์ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะสำหรับตัวชาร์จ SuperVOOC ของทาง OPPO นะครับ ชาร์จได้เร็วนะครับ ใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วครับผม ในส่วนตัวการใช้งานตัวกล้องครับผม ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ครับ แล้วก็กล้องหลังจะเป็นกล้องหลังคู่นะครับผม มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 ล้านเลยนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 แล้วก็มีเลนส์วัดระยะความละเอียด 2 ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 ครับ ให้กล้องหลังมาเป็นกล้องหลังคู่นะครับ ในส่วนเรื่องตัว UI การใช้งานแน่นอนครับ คนที่ใช้งาน OPPO อยู่แล้วก็ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับผม เพราะว่าตัว UI การใช้งานของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับ มีโหมดใช้งานให้ครบครับ โหมดกลางคืนมีวิดีโอมีนะครับผม รูปถ่ายรูปคนก็จะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับผม เพิ่มเติมก็ Time Lapse Mode Pro Panorama Sticker อยู่ตรงนี้ครับผม ก็ในเรื่องการใช้งานถ่ายภาพออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ผมว่าก็โอเคครับ สมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้คือเขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการถ่ายเซลฟี่แน่นอนทาง OPPO เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ไว้ใจเขาได้อยู่แล้ว การปรับใบหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็สาวๆชอบอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องตัวกล้องหน้าเซลฟี่ของทาง OPPO นะครับผม แล้วก็กล้องหลัง ก็แน่นอนครับถ่ายออกมาในที่แสงน้อยก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แล้วก็การถ่ายดอกไม้ ผมว่ามันแบบเนี่ยครับเก็บรายละเอียดได้ดีได้ครบอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องตัวกล้องผมว่าใช้งานได้ครับใช้งานได้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ในส่วนการใช้งานตัวกล้อง ถือว่าดีถือว่าโอเคครับ การถ่ายวิวต่างๆเนี่ยก็เก็บรายละเอียดและอะไรต่างๆได้ครบดีครับ สีสันก็ได้ดูดีวิดีโอก็เนี่ยครับ เก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะครับผมในเรื่องตัวกล้องใช้งานได้โอเคมากๆครับผมสำหรับการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมในเรื่องความปลอดภัยก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับ ใช้งานได้ง่ายรวดเร็วแล้วก็สะดวกอยู่แล้วนะครับผมก็แค่แตะปุ๊บก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องกดเนาะสมมติว่าอันนี้คือเราล็อกหน้าจออยู่นะ เราแค่แตะปุ๊บเขาก็จะเข้าหน้าจอให้เราได้เลยนะครับผมก็คือสะดวกมากๆครับดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมาได้สวยไหมได้สวยนะสำหรับตัวผมเองผมชอบมากๆเลย หลังๆเนี่ยดีไซน์ของทางแบรนด์ OPPO นะครับก็คือออกแบบมาได้สวยทำออกมาได้สวยอยู่แล้วนะครับกล้องหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังแบบนี้นะครับเป็นกล้องหลังคู่เนาะก็จะเห็นได้ว่ามันมีความโดดเด่นแล้วก็สะดุดตานะครับฝาหลังเนี่ยจะเป็นพื้นผิวแบบด้านนะครับมีความโค้งมนนิดนึงครับผมตรงนี้เนี่ยมีความโค้งมนนิดนึงเพื่อเข้ากับมือของเราให้เราหยิบจับง่ายแล้วก็สะดวกนะครับเวลาจับเวลาสัมผัสตรงนี้จะไม่เป็นรอยนิ้วมือแต่ว่าก็จะมีตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่มันวาวนิดนึงเวลาเราจับเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือเนาะก็ต้องเช็ดเอานะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่เป็นแน่นอนครับแล้วก็ feeling ในการสัมผัสเนี่ยละมุนมือมากเลย แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อนะครับเป็น USB Type C ลำโพงเป็นลำโพงคู่ที่เสียง 300% นะครับ แจ็ค 3.5 ก็ยังมีมานะครับผมนี่ครับดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมภาพรวมแล้วตัวเครื่องทำออกมาได้สวยมากๆครับทำออกมา2สีนะสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับฝาหลังด้านแบบนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวก็เป็นสีเขียวสวยครับมีลวดลายให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวสีเขียวก็คนที่ชอบแบบโทรศัพท์เรียบหรูดูดีสุขุมน่าค้นหาก็น่าจะเป็นสีดำนะครับส่วนคนที่ชอบสีที่มันจัดจ้านสวยๆวิวับวิวับหน่อยก็น่าจะเป็นสีเขียวเนาะทำออกมา2สีนะครับก็โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO A58 นะครับในราคา 6,299 บาท ผมบอกได้เลยนะครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ขายดีมากๆของทาง OPPO แน่นอนครับ อันนี้ผมกล้า confirm ได้เลยเนาะเพราะว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยก็แน่นอนครับเต็มพิกัดทุกความบันเทิงอยู่แล้วนะครับก็คือให้มาครบมากๆเลยนะครับในเรื่องตัวสเปคการใช้งานเนาะราคาก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องความแข็งแรงทนทานตัวนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติการแบบกันน้ำทนฝุ่นนะครับในระดับ IP54 ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องการทดสอบตัวปุ่มต่างๆเนี่ยทาง OPPO เขาก็ทดสอบมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับเป็นหมื่นๆครั้งเลยนะครับสำหรับการกดปุ่มพวกนี้นะครับผมก็เขาทดสอบมาให้การใช้งานของเราเนี่ยได้อย่างคงทนแน่นอนนะครับผมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้ที่คุ้มแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า OPPO A58 ครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ผมมาเล่ามาแชร์ข้อมูลให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ